ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้เดินทางมาถึงวันที่ 21 กันยายนนะวันพฤหัสนะ วันนี้ก็เป็นคิวของยูโรปาลีกนะก็เป็นนัดแรกของยูโรปาลีกนะเมื่อวานกับเมื่อวันซืนก็เป็นของทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้ว วันนี้ก็เป็นของยูโรปาลีกยูโรปาลีกวันนี้เลือกคู่นี้มาเป็น LASK Linz เจอกับขวัญใจมหาชนนะลิเวอร์พูลนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของลินซ์นะสนามเลฟไฟเซนส์อารีนานะเตะกันเวลา 5 ทุ่ม 45 นะเตะเร็วเลยนะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง LASK Linz เรียกลินเฉยๆดีกว่านะ เจอกับลิเวอร์พูลวันนี้นะ เล่นกันที่บ้านของลินนะ สนามไลไฟเซนอารีนานะ อุณหภูมิที่ออสเตรียวันนี้ 19 องศาแล้วก็ไม่มีฝนนะลินส์นี่เป็นทีมจากออสเตรียนะ ไม่ใช่ออสเตรเลียนะ ออสเตรียนี่อยู่ตรงช่วงกลางของยุโรปนะ เจอกับลิเวอร์พูลในวันนี้เนาะ Head to Head ไม่น่าเคยเจอกันนะ ก็นี่ครับ Head to Head เป็น0นะยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเนาะ มาดูตารางคะแนนในกลุ่มนี้กันหน่อย กลุ่มนี้อยู่กลุ่ม E นะของยูโรปาลีกนะจะมีลิเวอร์พูลมีตูลูส มีลินส์แล้วก็ยูเนียนเซนต์กิลิสจากเบลเยียมนะก็เป็นเบลเยียม 1 ออสเตรีย 1 ฝรั่งเศส 1 แล้วก็จากลิเวอร์พูล1นะดูจากรายชื่อคู่แข่งขันของลิเวอร์พูลไม่น่าจะมีปัญหานะสำหรับลิเวอร์พูลในรอบแบ่งกลุ่มรอบนี้เนาะก็เป็นทีมที่ต่ำชั้นกว่าลิเวอร์พูลทั้งนั้นเลยนะทั้งตูลูสทั้งลินและก็ทั้งยูเนียนเซนต์กิลิสไม่น่ายากเย็นนะที่ลิเวอร์พูลจะเข้าเป็นที่ 1 ในสายนะก็น่าจะต้องเป็นที่ 1 แหละไม่น่าจะหลุดเป็นที่ 2 หรือที่ 3 ที่ 4 นะสำหรับลิเวอร์พูลนะด้วยมาตรฐานของลิเวอร์พูลที่ยังไม่ได้แย่มากมายนะตอนนี้เรียกว่าไม่ได้แย่เลยดีกว่านะดูฟอร์มอาจจะขลุกขลักไปบ้างนะแต่ก็เก็บชัยชนะมาหลายแมตช์ติดกันแล้วนะสำหรับลิเวอร์พูลนะก็เป็นนัดแรกในกลุ่ม E นะก็เจอกับลินก่อนเลยนะสำหรับลิเวอร์พูลเนาะอ่ะมาดูฟอร์ม 6 แมตช์หลังสุดกันหน่อย 6 แมตช์หลังสุดของลินนี่ไม่แย่เลยนะ 6 แมตช์หลังสุดนี้ไม่แพ้ใครเลยนะชนะไปถึง 4 แล้วก็เสมอ 2 นะเป็นในฟุตบอลยูโรปาลีกครับรอบคัดเลือก 2 นัดนะแล้วก็เป็นบอลลีกออสเตรีย 4 นัดนะก็ชนะ 4 แล้วก็เสมอ 2 นะถือว่าฟอร์มแจ่มเลยสำหรับลินเจ้าบ้านนะส่วนลิเวอร์พูล6 แมตช์หลังสุดเหมือนกันเป๊ะเลยนะชนะ 4 เสมอ 2 แต่ดีหน่อยนะตรงที่เป็น 4 นัดหลังสุดนี้เก็บชัยชนะมารวดเลยในพรีเมียร์ลีกนะก็มีสะดุดเสมอทางเชลซีในนัดแรกนัดเดียวนะ 4 นัดหลังสุดนี้เก็บชัยชนะมาได้รวดเลยนะชนะบอร์นมัธ 3-1 ชนะนิวคาสเซิล 2-1 แล้วก็ชนะวิลล่า 3-0 แล้วก็นัดล่าสุดมาชนะวูฟ3-1 ก็มีเสียประตูบ้างนะ แต่ก็ยิงได้ 3 ลูกถึง 3 แมตช์เลยนะสำหรับลิเวอร์พูลนะ เกมรุกก็ยังใช้ได้อยู่นะในพรีเมียร์ลีกเนาะ ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ทั้งเจ้าบ้านลินส์และก็ทีมเยือนลิเวอร์พูลมาดูฟอร์มกันเป็นทีมเหย้าทีมเยือนหน่อย ดีเหมือนกันทั้งคู่นะ เจอแต่สีเขียวนะ ลินส์5แมตช์หลังสุดที่เล่นในบ้านชนะ 4 เสมอ 1 นะ 4 นัดหลังสุดนี่เก็บชัยชนะได้รวดเลยนะ 2-0 2-1 2-0 2-0 นะ เล่นในบ้านนี้ค่อนข้างน่ากลัวเลยสำหรับลินนะ ส่วนลิเวอร์พูลเวลาไปเยือน 3 แมตช์หลังสุดในฤดูกาลนี้ก็เก็บชัยชนะได้ 2 นะ แล้วก็เสมอ 1 เสมอเชลซี 1 แล้วก็มีชนะนิวคาสเซิล 2-1 แล้วก็ชนะวูฟ 3-1 นะ เกมเยือนของลิเวอร์พูลก็ไม่ขี้เหร่นะ คู่นี้ฟอร์มดีทั้งคู่นะ ทั้งการเป็นทีมเหย้าและการเป็นทีมเยือนเนาะ มาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกัน ลิน10 เกมหลังสุดยิงได้ 20 เสีย 7 นะลิเวอร์พูล 6 เกมหลังสุดนี่ยิงได้ 16 เสีย 8 นะ ดูค่าเฉลี่ยประตูเนี่ยลิเวอร์พูลจะดูดีกว่าลินนะ ในเกมรุกนะ แต่ลินจะดูดีกว่าในเกมรับเนาะแต่ก็คนละลีกกันแหละก็วัดกันยากอยู่ แต่ก็ดูเอาไว้เป็นข้อมูลหน่อยแล้วกันว่าค่าเฉลี่ยยิงกันแมตช์ละเท่าไหร่นะเสียกันแมตช์ละเท่าไหร่เนาะมันอยู่คนละลีกมันก็อาจจะเปรียบเทียบกันยากเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกัน มาดูกันที่ตัวเจ็บตัวแบนก่อน เจ้าบ้านจะมีตัวเจ็บหลักๆเลย 4 ตัวนะ ปินเตอร์ ตาอุย ลาตาส แล้วก็อัลเซมนะ 4 ตัวไม่แน่ใจว่าตัว ไหนจะเป็นตัวจริงตัวไหนเป็นตัวสำรองนะ แต่ก็เจ็บไป 4 ตัวนะ ส่วนทางลิเวอร์พูลก็จะมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะ เตียโก อัลคันทาร่านะ ไม่เคยสมบูรณ์ฟิตสักทีนะ ก็ยังเจ็บอยู่นะ แล้วก็มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ยังไม่ฟิต 100%นะ เดี๋ยวไปดู 11 ตัวผู้เล่นตัวจริงที่สื่อคาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้กัน ฝั่งเจ้าบ้านนะ 3-4-3 นะก็เป็นลาวาวนะ กองหลัง 3 ตัวเป็นอันดราเด ซาเลอิสนะ แล้วก็ลักเนเดอร์นะ กองกลาง 2 ตัวเป็นฮอวาร์ดกับโจวิสิตทางฝั่งซ้ายเป็นเบโล ทางฝั่งขวาเป็นเฟลเกอร์ หน้า 3 ตัวเลยวันนี้นะ ฮาวาว ลูบิชิก แล้วก็ซู 3 ตัวข้างหน้านะ ก็มาเปิดเกมลุกเลยสำหรับเจ้าบ้านนะลินนะ ส่วนทางลิเวอร์พูลของเจอเก้นคอปก็ 4-3-3 เหมือนเดิมนะ โกวันนี้ใช้มือ 2 นะ เป็นเคเลเฮอร์นะ วันนี้ลิเวอร์พูลก็น่าจะใช้ตัวสำรองลงเยอะแหละเนาะ เพราะว่าเจอคู่แข่งที่ ไม่ได้แข็งแกร่งมากมายนักนะ ก็เอาตัวสำรองลงน่าจะค่อนทีมเลยนะ น่าจะเกินครึ่งทีมเนาะ อ่ะโกเป็นเคเลเฮอร์นะ เซนเตอร์แบ็ก2ตัววันนี้ใช้ฟานไดมายืนคู่กับกอนซ่านะ ทางฝั่งซ้ายเป็นซิมิการ์ทางฝั่งขวาเป็นโจโกเมสกองกลาง 3 ตัวเป็นกาเวนบักเอนโด แล้วก็ฮาวิเอเลียตนะ ข้างหน้า 3 ตัวเป็นเดียโกโจต้านะ แล้วก็หลุยดีแอสแล้วก็โดอักนะ3ตัวนะ ก็เป็นตัวสำรองทั้งหมดนะ มันจะว่าตัวสำรองก็ไม่ใช่นี่นะ โจต้ากับดีแอสนี่มันไม่ถึงขั้นตัวสำรองนะ มันอาจจะเป็นตัว rotation นะได้ ลงบ้างไม่ลงบ้างนะสลับกันลงนะตัวข้างหน้าตัวหลักตัวเดียวของลิเวอร์พูลก็คือซาร่าเนาะนอกนั้นก็สลับกันลงตลอดนะทั้งโจต้าดีอาร์ตกักโปดาวินนูเนสเนาะแล้วก็มีโดอักนี่อันนี้ตัวสำรองแท้ๆเลยนะอ่ะ 4-3-3 ของเจอเก้นคล็อปเนาะเดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กันหน่อย ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทีมเยือนลิเวอร์พูลต่ออยู่ลูกครึ่งสกอร์สูงต่ำอยู่3ลูกควบ3ลูกครึ่งเดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนาะไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper ขอมองไปทางเจ้าบ้านลินนะเพราะว่าราคาลูกครึ่งเนี่ยมันก็ค่อนข้างแพงไปหน่อยนะเวลาไปเยือนนะลิเวอร์พูลเวลาไปเยือนในฟุตบอลยุโรปนี่ก็จะเล่นประมาณว่าเอาตัวรอดไปทีละนัดทีละนัดนะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะในการเป็นทีมเยือนนะเน้นมาเก็บชัยชนะในแอนฟิลด์เนาะแล้วก็ด้วยตัวสำรองของลิเวอร์พูลนะก็ยังไม่ค่อยเข้ากันดีเท่าไหร่นะวันนี้ตัวสำรองค่อนทีมเลยไม่มีซาร่าไม่มีทาง แม็กอลิเตอร์ไม่มีโซบอสไลน์นะเกมก็น่าจะ ตะกุกตะกักหน่อยนะจากตรงกลางไปหน้าจากหลังมากลางอะไรพวกนี้นะลิเวอร์พูลก็น่าจะเล่นพอเอาตัวรอดนะและอย่างเจ้าบ้านลินนี่ก็คือฟอร์มดีด้วยนะ6แมตช์หลังสุดก็ไม่แพ้ใครเลยนะชนะไปถึง4และเล่นในบ้านหลังสุดก็ถือว่าดีเลยชนะ4นัดหลังสุดนะก็น่าจะมีดีพอตัวละสำหรับลินนะอาจจะไม่รู้จักตัวนะแต่ดูจากฟอร์มดูจากตัวเลขนี่ก็ไม่ขี้เหร่เลยลินน่าจะเล่นเต็มที่นะวันนี้เล่นในบ้าน ต่อหน้าแฟนบอลด้วยแต่ถามว่าจะสู้ลิเวอร์พูลได้ไหมก็คงสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้หรอกแต่ผมว่าไม่น่าจะแพ้ถึงขั้น 2-0 3-0 นะวันนี้น่าจะแพ้เบียดเบียดแหละนะลิเวอร์พูลก็น่าจะมาเล่นตีหัวเข้าบ้านตามสไตล์เจอเก้นคล็อปเวลาออกไปเยือนในฟุตบอลยุโรปนะวันนี้ตัวสำรองค่อนข้างเยอะด้วยคล็อปนี่ยังมีงานหนักอยู่เนาะเพราะว่าถ้าจะเอาตัวจริงลงเล่นทั้งหมดก็ไม่ได้นะเพราะเดี๋ยวกลับมาจะมีงานหนักในพรีเมียร์ลีกเนาะเดี๋ยวต้องเจอกับเวสต์แฮมเดี๋ยวต้องเจอกับสเปอร์ก็น่าจะเป็นตัวสำรองยาวๆไปเลยแมตช์นี้ผมว่าน่าจะยิงไม่ขาดนะวันนี้ราคาลูกครึ่งผมมองว่ามันแพงไปนะลิเวอร์พูลทีมเยือนวันนี้ไปต่ออยู่ลูกครึ่งนะผมให้เลือกลองไปทางเจ้าบ้านลิ้น สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะหรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดใน คลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็ช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้ทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง3แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ